สวัสดีครับนักเรียน นี่ครูเมธาชมสุวรรณ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ 1 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้เลขยกกำลัง เรื่องการแยกตัวประกอบและการยกกำลังครับ โดยตัวชี้วัดที่เราจะใช้คือค 1.1 ม 1/2 เข้าใจและใช้สมบัติของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก ในการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์และปัญหาในชีวิตจริงครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปเรื่องของเลขยกกำลังนั้น หรือเรื่องของการแยกตัวประกอบนั้นครูขอพูดถึงเรื่องนี้ก่อนครับ เรายังจำได้ไหมเรื่องของตัวประกอบ คำว่าตัวประกอบคือจำนวนนับที่หารเลขจำนวนนั้นได้ลงตัว เช่นเลข10จะมีตัวประกอบก็คือ1 2 5 และ10ครับ ก็คือเป็นเลขนั้นที่สามารถหารโดยที่ไม่มีเศษ ตัวอย่างที่2 21จำนวนนับที่หารได้ลงตัวคือ1 3 7 แล้วก็21ครับ เพราะฉะนั้นเลขส่วนใหญ่นั้นจะมี1กับเลขตัวมันเองเป็นตัวประกอบเสมอครับ 2 จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะคือจำนวนนับที่มีตัวประกอบ2ตัวคือ1และจำนวนนั้นหรือคือจำนวนตัวมันเองนั่นแหละครับถึงจะเป็นตัวประกอบ เช่น2เลขที่ใช้หาร2ได้ลงตัวก็มีแค่1กับ2และ17เลขที่ใช้สามารถหารลงตัว17ได้ลงตัวคือ1กับ17ครับ คราวนี้มาถึงตัวสุดท้ายที่เราจะใช้เรียนกัน คือตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะ คือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะครับ เช่นเลข9จะประกอบไปด้วยเลข3ส่วน15จะเป็นเลข3กับ5ครับ ตัวประกอบเฉพาะจะไม่รวม1กับเลขตัวเองครับเลขตัวมันเองถ้าเกิดมันแตกสามารถ แยกตัวประกอบออกมาได้อีกก็ถือว่าไม่ใช่อยู่แล้วนะครับเช่น9กับ15นี้มันสามารถแยกออกมาได้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการแยกตัวประกอบครับ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับใดๆก็คือเป็นการเขียนของจำนวนนับนั้นๆในรูปของการคูณครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยเพื่อความรวดเร็ว ครูยกตัวอย่างให้เลข48ถ้าครูจะแยกตัวประกอบ48เราลองหาเลข2ตัวที่คูณกันได้48ครับ ครูขอเลือก8กับ6ครับ คราวนี้48เนี่ยมันแตกออกมาเป็น8กับ6ได้เพราะว่า8กับ6มันคูณกันได้48ถูกไหมครับ เขาก็เลยเรียกว่าเนี่ยเป็นการแยกตัวประกอบแต่ตอนนี้ยังแยกไม่ที่สุดเพราะว่า8ยังสามารถแตกต่อได้ อะไรคูณกันได้8อีก4 2 8ถูกไหมครับ มาตัวล่างบ้าง อะไรคูณกันได้6 2ตัว3 2 6นะครับ คราวนี้ดูแถวนี้ ดูแถวถัดมา4สามารถแตกออกได้อีกไหมครับ มีอะไรคูณกันแล้วได้4อีกไหม ที่ไม่ใช่1กับ4 2 กับ 2 นะครับ 2 กับ 2 คูณกันได้ 4 2 แตกอีกได้ไหม ไม่ได้เพราะมันเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว 3 ก็แตกอีกไม่ได้ครับเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า เลขที่อยู่ปลายสายที่มันไม่มีการแตกไปต่อพวกนี้จะเป็นตัวประกอบของจำนวนนั้นครับ ที่ครูวงนี้คือตัวประกอบจำนวนนั้น เพราะฉะนั้นครูจะเขียนได้ว่า 48 มา 48 แตกออกมาได้เป็น2คูณ2คูณ2คูณ3คูณ2ครับเห็นไหม2คูณ2คูณ2คูณ3คูณ2แล้วครูลากครอบเพื่อให้ดูว่าตัวไหนบ้างที่อยู่ปลายสุด ให้เอาปลายสุดของทุกตัวนะครับปลายสุดของการแตกทุกตัวที่แตกออกมาไม่ได้แล้วใส่ลงไปตรงนี้ แต่คราวนี้โดยหลักวิธีการเขียนแล้วครูจะเขียนอย่างนี้ครับ ถ้ามันมีการเรียงจากน้อยไปมาก เพื่อความง่ายในการดู เรียงจากน้อยไปมาก และที่สำคัญถ้ามันมีเลขซ้ำครูจะเขียนอยู่ในรูปที่เป็นเลขยกกำลังครับ ดูนิยามของเลขยกกำลังก่อนก็คือตรงนี้ก็จะเขียนว่า a ยกกำลัง n เท่ากับ a คูณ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  a แล้วก็บอกว่าตรงนี้ n ตัว พูดง่ายคือ คุณจะใช้ตัวเลขที่มันมีซ้ำและเป็นการและเลขตัวเลขยกกำลังนั้นเป็นการบอกว่าตัวที่ซ้ำนั้นมีทั้งหมดกี่ตัว ซึ่งมันจะเขียนอยู่ในรูปการคูณ ซึ่งมันจะอยู่ในรูปการคูณครับแต่เขียนเป็นเลขยกกำลังเฉยๆ ก็เลยจะได้ว่า 48 เนี่ยเท่ากับ 2 ยกกำลัง 4 คูณ 3 เพราะว่า 2 มันมีทั้งหมด 4 ตัวเห็นไหมครับ 1 2 3 4ครูก็เลยเขียนเป็น 2 ยกกำลัง 4 ส่วน 3 มีตัวเดียว จริงๆมันคือยกกำลัง 1 แต่เราไม่จำเป็นต้องเขียนครับ ก็เลยเขียนแค่นี้ ดูข้อถัดไปครับ การแยกตัวประกอบ คราวนี้ครูให้ 72ครูก็จะแตกออกมาเป็น 9 8 72 นะครับ ที่เราท่องสูตรคูณกัน 9 แตกได้อีกไหม เลขอะไรที่ไม่ใช่ 1 และ 9 คูณกันได้ 9 3 คูณ 3 ต่อไปเลข 8 สามารถแตกได้เป็น 4 กับ 2 3 แตกได้ไหมครับ ไม่ได้ข้าม 3 แตกได้ไหมครับ ไม่ได้ข้าม 4 แตกได้ไหม แตกได้เป็น 2 กับ 2 4 2 2 4 ครับ แตกออกมา 2 ตัวนี้แตกออกไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น เราก็จะเลือกส่วนที่เป็นปลายสาย คือตัวนี้ ตัวนี้ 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 แล้วก็ตัวนี้ครับ เลือกตัวนี้มาเขียนข้างล่าง จะได้ว่า 72 เนี่ยคือ 3 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 แล้วเขาก็ทำการเรียงจากน้อยไปมาก จากนั้นเขียนอยู่ในรูปยกกำลังครับ เราจะได้ว่า 2 ยกกำลัง 3 และ 3 ยกกำลัง 2 ครับ เพราะตรงนี้ 2 มันมี 3 ตัว และ 3 มันมี 2 ตัว อย่าลืมเครื่องหมายคูณนะครับ ตลอดมามันคือคูณกันอยู่นะ อันต่อไปครับตัวอย่างต่อไป36เลข2ตัวคูณกันได้36คือ6 6 36 6ก็แตกได้เป็น3กับ2 3กับ2ครับ ก็เลยจะได้ว่า36เนี่ยเท่ากับ3คูณ2คูณ3คูณ2ถูกไหม แบบนี้ แล้วเขาก็ทำการเรียงจากน้อยไปมาก เรียงจากน้อยไปมาก และจากนั้นก็นำมาเขียนเป็นเลขยกกำลังครับก็จะได้เป็น2กำลัง2คูณกับ3กำลัง2ครับเพราะ3มี2ตัว ง่ายๆนะครับ อีกตัวหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งครับ 108เลขอะไร2ตัวคูณกันได้108ครับจากสูตรคูณ12 9 108ถูกไหมครับ เราแตก12ได้อีกไหม แตกเป็น4กับ3สมมติครูเลือก4กับ3บางคนอาจจะบอก6 2 2 6อะไรอย่างเงี้ยครับมันได้หลายอย่าง แต่ครูแตกเป็น4กับ3 9ครูแตกเป็น3กับ3 4แตกได้ไหมครับ แตกได้แตกต่อเลยเป็น2กับ2แบบนี้ จากนั้นครูก็เลือกตัวที่อยู่ปลายสายตัวที่ไม่ได้แตกเป็นใครต่อครับตัวนี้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  จะได้พวกนี้ครูเอาทั้งหมดนี้เขียนว่า108เท่ากับ2คูณ2คูณ3คูณ3คูณ3ได้แบบนี้ เผอิญมันเรียงจากน้อยไปมากอยู่แล้วครับเราทำการเขียนเป็นเลขยกกำลังได้เลยคือ108เท่ากับ2ยกกำลัง2 3ยกกำลัง3ครับ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูตารางนี้กันก่อนว่ามันมีความสำคัญยังไงตารางนี้คือจะเป็นการเปรียบเทียบความสัมพันธ์ของแต่ละตัวครับว่า ในระหว่างจำนวนนับการแยกตัวประกอบกับยกกำลังเวลาเขียนมันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร คำว่าจำนวนนับก็คือเหมือนกับเราเอาจำนวนทั้งหมดมาคูณกันให้ได้จำนวนนับตัวประกอบคือเอาจำนวนนับมาแตกออกส่วนเลขยกกำลังนี่คือเอาจากตัวประกอบมาเขียนคำว่าทั้งหมดมีกี่ตัว เช่นช่องนี้ช่องนี้2แยกตัวประกอบก็ได้แค่2เราจะไม่เขียน1ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนในลักษณะเลขยกกำลังคือ2กำลัง1แต่ปกติครูจะไม่เขียนนะครับอันไหนที่เป็นกำลัง1เขาจะไม่เขียนกันแต่นี่ครูเขียนเพื่อความชัดเจน นะครับ อันแถวต่อมา4แตกออกมาได้เป็น2 2เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น2กำลัง2ครับเพราะมันมี2 2ตัว คราวนี้ตรงนี้บ้าง2คูณ2คูณ2แปลว่าเดิมทีมันเป็นเลขอะไรครับ2คูณ2 4 4คูณ2 8ครับ และตรงยกกำลังเราจะเขียนว่า2กำลัง1 2 3 3ครับ อันนี้บ้าง16เราสามารถแตกตัวประกอบออกมาได้เป็นหลายคนน่าจะเริ่มเดาออก คือ2คูณ2คูณ2คูณ2ครับ พอเขียนเป็นเลขยกกำลังก็จะได้2กำลัง4เพราะมี2 4ตัว คราวนี้ข้อล่างสุดครูให้เลขยกกำลังมาตัวเดียว เป็นการบอกเป็นในๆอยู่แล้วว่าตัวนี้คือ2กำลัง5แปลว่าตกลงมี2กี่ตัว ต้องมี2คูณกันกี่ตัวครับ5ตัวก็คือ2คูณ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 2เลย5ตัว แล้วจำนวนนับเราได้เท่าไหร่ ก็จับตรงนี้คูณกันครับ ก็จะได้ว่า เดี๋ยวครูขอเขียน ตัวนี้คูณกันได้4 4คูณ2 8ครับ ครูย้ายมาตรงนี้ก่อน2คูณ2เป็น4 8คูณ4 32ครับ เพราะฉะนั้นจำนวนนับตรงนี้เลยตอบว่า32นะครับนักเรียนหลังจากนี้ให้ทำโจทย์ใน Google Form ด้วยนะครับ เป็นลักษณะการเลือกตอบครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ